สวัสดีครับ สวัสดี FC สิงห์ครับ วันนี้สิงห์นำวัดระฆังอีกหนึ่งองค์ครูนะครับ วันนี้เป็นองค์ครูที่ทั้งพิมพ์ ทั้งเนื้อ ทั้งมวลสาร ความเก่าธรรมชาติ และต้นพิมพ์เนี่ยเป็น ต้นพิมพ์ที่สำหรับในการศึกษาวัดระฆังองค์ครูกันเลยครับ ไปเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับนี่คือสมเด็จวัดระฆังองค์ครูก่อนอื่นอย่างที่สิงห์เคยบอกเสมอนะครับว่า สมเด็จวัดระฆังเนี่ยถ้าเราแม่นพิมพ์เนี่ยเราเอาพิมพ์เป็นสากลนิยมก่อน เมื่อพิมพ์ได้เนี่ยเราจะได้มวลสารมวลสารได้เราจะได้เนื้อเราจะได้ความเก่าธรรมชาติสำหรับองค์นี้เพื่อนเห็นไหมครับซุ้มหวายผ่าซีกเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับเห็นไหมเหมือนนำหวายเนี่ยลงมาแปะเลยผ่าครึ่งลงไป ลักษณะของเส้นซุ้มหวายผ่าซีกเพื่อนดูดีๆนะครับเส้นซุ้มเนี่ยนะครับจะเอียงขึ้นไป แล้วลงมาด้านนี้แล้วมีเส้นนะครับแม่พิมพ์ตัดแล้วจมหายไป นี่เป็นลักษณะของแม่พิมพ์บางท่านดูยังงงๆว่าเอียงตรงไหนอ่ะผมจะกลับองศาให้เพื่อนดู เพื่อนๆเห็นอย่างว่า องศาขององค์พระเนี่ยเมื่อเรากลับเสร็จแล้วเราจะเห็นเลยว่า ไม่ว่าตั้งแต่ฐานแต่ละชั้น จะเอียงมาทางซ้ายมือขององค์พระเห็นไหมครับเอียงไปทางนี้ ทางหน้าจอซ้ายมือด้านขวามือจะเหลือเนื้อมากกว่านี่เป็นลักษณะของแม่พิมพ์เพื่อนๆแต่องค์ไหนที่ไม่ใช่พิมพ์ที่เราเรียกว่าเป็นพิมพ์สากลนิยมเนี่ย พระเกศเนี่ยจะลงมาตรงนี้มาตรงนี้ ตัวลำ ฐานแต่ละชั้นเนี่ยจะตรงเป็นสามเหลี่ยม เขาเรียกว่าไม่ได้เอียงเป็นองศาและการตัดปีกเนี่ยนะครับด้านล่างเนี่ยด้านนี้จะเหลือเนื้อมากกว่าด้านนี้จะเหลือน้อยกว่านี่คือลักษณะของ <coughs> เขาเรียกว่าแม่พิมพ์แต่นี้เมื่อเราแม่นแม่พิมพ์ เราจะมีโอกาสได้พระแท้เนี่ย 50% แล้ว อีก 50% เรามาดูแล้วว่าพิมพ์ได้เรามาดูเนื้อดูความเป็นธรรมชาติก่อนนะครับว่าได้ไหมไปเราไปกันต่อ ซุ้มหวายพาซี่ขึ้นจากด้านขวามือเห็นไหมครับและเอียงลงมาด้านซ้ายมือพระเกศเนี่ยจะตลดซุ้มบางองค์ก็ทะลุซุ้มแล้วแต่พิมพ์พระพักเนี่ยเป็นผลมะตูมสำหรับพระพักเนี่ยเพื่อน สำหรับด้านเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับพระพักเนี่ยจะเอียงลาดลงมาเหมือนท่านเนี่ยเอียงศีรษะหรือหน้าพระพักของท่านเนี่ยไปทางด้านขวามือด้านนี้เนี่ยจะตัด45ลงมาเห็นไหมครับไม่หนากว่าท่านนี้ด้านนี้หนากว่าอย่างนี่แม่พิมพ์เลยนะเพื่อน หัวไหล่นี่มีการตั้งฉากสุดตัวเล็กน้อยวงแขนนี่เป็นการทิ้งลงมาเห็นไหมครับแล้วมีก้ามมัด มือประสานกึ่งกลางขององค์พระสำหรับแขนท่อนนี้จะคอดเรียวเล็กไปนะครับ และสำหรับองค์นี้เพื่อนเห็นไหมครับจะเป็นเรียกว่าอกกระบอกนี่คืออกกระบอก ลักษณะของวงแขนเนี่ยเพื่อน <coughs> ของวัดระฆังเนี่ยเพื่อนดูตรงนี้ก่อน แขนท่อนนี้จะหนานะครับแล้วเป็นเหมือนสระอาเพื่อนดูดีครับผมเปรียบเทียบแล้วเหมือนสระอา แขนท่อนนี้ด้านซ้ายมือจะลึกเห็นไหมครับเข้าไปเกือบขาด นี่เป็นลักษณะของแม่พิมพ์ ที่เป็นวัดระฆัง นะครับนี่เราไปดูต่อไป การนั่งขัดสมาธิเป็นการขัดสมาธิราบตรงนี้มีชายจีวรลงมาเชื่อมกับหัวเข่าเขาเรียกว่าชายจีวรนะครับ ฐานชั้นแรกมีความคมชัดนะครับ ฐานสิงห์มีความคมชัดหัวเรือฐานสิงห์ด้านนี้จะสูงกว่าด้านนี้ เห็นไหมครับจะสูงกว่าถ้าเราดูจากช่องไฟตรงนี้ และเป็นการตัดตรงลงไป เนี่ยเป็นการตัดเฉียงลงไปเนื้อตรงนี้ ปุ๊บตัดตรงเข้าไปเลยลึกนะครับ เรามาดูฐานสุดท้ายฐานชั้นล่างกันเขาเรียกว่าฐานหมอน ฐานหมอนด้านนี้เห็นไหมครับจะหนาใหญ่นะครับ ด้านซ้ายมือขององค์พระเนี่ยจะตัดลงมาไม่จรดซุ้มด้านขวามือส่วนมากจะตัด45จรดซุ้มและมีเนื้อเชื่อมเกิน ทีนี้เมื่อเราได้แม่พิมพ์ นะฮะเราได้พิมพ์แล้วเราก็ต้องไปดูมวลสารดูเนื้อดูความเป็นธรรมชาติดูขอบด้านข้างของวัดระฆัง ดูธรรมชาติของ เนื้อดูรอยปีกแตกนะครับรอยตัด รอยคูดที่เพื่อนเห็นอยู่เนี่ยนี่คือรอยคูดของ องค์พระนะครับที่เขาเรียกว่าตอนที่หมาดๆแล้วใช้ของมีคมคูดตัดลงไป เราก็จะเห็นมวลสารที่ปีก แตกที่เป็นธรรมชาตินะครับ เราดูด้านหลังกันด้านหลังนี่สวยมากจัดมากเพื่อนๆเห็นครับเนื้อจะเป็นก้อนๆเป็นไตๆเนี่ยเนื้อเนี่ยแข็งหมดแล้วนะครับแข็งเป็นกระดูกแล้วนะครับเขาเรียกว่าบางส่วนก็เรียกว่าบางคนก็เรียกว่าเนื้อส่วนเน่าๆนะครับแต่ที่ผมเคยใช้อยู่ประจำที่เราเคยบอกคือเหมือนนมข้นหมดอายุกับไม่หมดอายุแต่นี้เมื่อเราแม่นพิมพ์แล้วเพื่อนเราทำอะไรต่อเราไปดูเนื้อกันไปดูเนื้อดูมวลสารกันนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับเนื้อวัดระฆังเนี่ยคือเนื้อของวัดระฆังครับ อายุ100 กว่าปีเพื่อนคิดถึงความเป็นจริงนะ ปฏิกิริยาของมวลสารเนี่ยไม่ว่าน้ำมันตังอิ๋วกล้วยน้ำอ้อยมวลสารต่างๆที่คลุกเคล้าต่ำลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อได้กาลเวลาสภาพของเนื้อพระต้องเปลี่ยนกายภาพจะเหมือนเดิมเป็นไม่ได้แต่ถ้าไม่มีมวลสารเนี่ย เหมือนบางขุนพรหมเนี่ยเนื้อจะออกมาอีกแบบหนึ่งนะครับแต่นี่วัดระฆังคุณสมบัติของเนื้อวัดระฆังเนี่ยมองแล้วแห้งส่องไปแล้วหนึกนุ่มอย่างตอนเนี้ยผมกำลังให้เพื่อนส่องกล้องอีกตัวหนึ่งเหมือนส่องกล้องจริงเห็นไหมครับจะหนึกนุ่ม แล้วเนื้อเนี่ยจะเป็นจ้ำๆเห็นไหมครับ ขาวๆที่เพื่อนๆเห็นนะไม่ใช่เม็ดแร่นะครับพวกนี้ไม่ใช่มวลสารครับพวกนี้เกิดจากเนื้อด้านในเนี่ยแก่งและเป็นไต เป็นจ้ำๆนะครับนี่เขาเรียกว่าเนื้อวัดระฆังตอนนี้ผมให้ดูเพื่อนตามซุ้มต่างๆก่อน นะ เพื่อนเห็นเนื้อพระไหมครับเนื้อพระเนี่ยมีการคุกคักคุกคักคุกคักเห็นไหมไม่เรียบเห็นไหมครับส่วนที่ มวลสารเยอะนะครับและเนี่ยเห็นไหมเมื่อเราได้เพื่อนเห็นอย่างเพื่อเราถ้าเราแม่นพิมพ์เนี่ยเราจะได้มวลสารพวกนี้เป็นมวลสารหลักๆครับ เป็นมวลสารอิฐเขาเรียกอิฐสีเทานะครับที่ฝังอยู่ในเนื้อและดูเนื้อนะครับจะมีสีส้ม แต่ชิ้นเล็กๆเดี๋ยวผมจะให้ดูก็คือเป็นมวลสารผงธูปผงใบลานอย่างเงี้ย เนี่ยดำๆพวกนี้ครับที่ฝังอยู่ในเนื้อทั้งหมดเลยเนี่ยนี่คือมวลสารที่ ฝังอยู่ในเนื้อโอ้โหวันนี้ ถือว่าให้เพื่อนดูอย่างกันชัดๆนะครับดูกันไปนะครับดูเนื้อเห็นไหมครับเนื้อจะจัดเห็นไหมพักด้านนี้ที่ผมบอกเพื่อนไหมครับจะตัด45พอเรามาด้านนี้เห็นไหมครับจะเฉียง นี่คือเป็นแม่พิมพ์ของวัดระฆังและเนื้อด้านในนี้เห็นไหมครับปฏิกิริยาของเนื้อปฏิกิริยาของมวลสารต่างๆนี่คือเม็ดพระธาตุนี่เม็ดซุ้มกอครับ ร่องเพื่อนเห็นไหมครับจะลึกมากนี่คือ แม่พิมพ์ที่คมจะลึกลงไปเห็นไหมครับลึกลงไปแล้วเนี่ยเกือบขาดด้านนี้เห็นไหมครับ นี่ขนาดว่ามีคราบของความเก่าธรรมชาติฝังอยู่ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอยู่เนี่ยอย่างนั้นเพื่อน นะเราจะเหมือนตัวสระอาที่ผมบอกไหมครับเนี่ยแล้วทางนี้เนื้อจะเยอะกว่าด้านนี้ ครับนี่เป็นลักษณะของแม่พิมพ์เลยนะครับวันนี้เราเจาะลึกนะครับจำพิมพ์แม่นๆนะเพื่อนถ้าพิมพ์เราได้เนี่ยเราจะได้เนื้อพระที่สวยได้พระที่แท้นะครับนี่รอย ยุบย่นรอยมวลสารที่หลุดล่อนไปตามกาลเวลาเห็นไหมครับนี่คือธรรมชาติที่เกิดขึ้นของสมเด็จวัดระฆัง ชัดเจนนะครับเพื่อน วันนี้ขยายใกล้ๆกันนิดนึงครับจะได้เห็นเนื้อกันเห็นมวลสารต่างๆกันเห็นความเป็นธรรมชาติของพระกัน ผมเคยบอกเพื่อนเสมอนะครับเนี่ยเดี๋ยวตอนท้ายรายการผมจะให้เพื่อนดูอีกทีสมัยก่อนที่ไม่มีอะไรดูเนี่ยเราใช้ตะแคงพระกันเพื่อนตะแคงเราก็จะเห็นความเป็นธรรมชาติของพระแต่เรามาดูด้านหลังกันเรามาดูเนื้อพระที่จัดพระนี้ถือผ้าผ่านการใช้นะเพื่อน จะเป็นส่วนเนื้อนี้เพื่อนดูเนื้อเนี่ยคือเนื้อวัดระฆังเพื่อนแคปรูปไปเลยนะครับนี่คือเนื้อพระสมเด็จวัดระฆังถ้าท่านไหนเนี่ยมีโซนแบบนี้เนี่ยมีโอกาสได้พระแท้ค่อนข้างสูงนะครับ บางคนบอกว่าอาจารย์เนื้อได้พิมพ์ไม่ได้ได้ไหมไม่ได้นะครับต้องพิมพ์ก็ต้องได้เนื้อก็ต้องได้มวลสารก็ต้องมีนะครับเนี่ยตรงนี้ชัดเจนไหมครับเนี่ย พวกผงธูปผงใบลานเนื้อต่างๆที่เกิดขึ้น โอ้โหมวลสารตรงนี้แน่นมากครับ แล้วพระเนี่ยมีความเป็นธรรมชาตินะครับอย่างที่เราบอกกันว่านี่คือสมเด็จวัดระฆังครับนี่คือด้านข้างดูโซนเนื้อด้านข้าง เนื้อเนี่ยจัดมากนะครับ วันนี้อย่างที่บอกนะเพื่อน นำพระที่สวยๆนะครับสำหรับเป็นองค์ครูบางท่านเก่งแล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมไปนะครับแต่บางท่านเนี่ยเขาเพิ่งเข้ามาใหม่ กำลังศึกษาสมเด็จวัดระฆังกันนะครับวันนี้ก็ดูคลิปนี้เป็นหลักนะครับดู พิมพ์ได้มวลสารได้ความเก่าธรรมชาติได้ผมพูดไว้เสมอตั้งแต่วันไลฟ์วันแรกว่า สมเด็จพระระฆังเนี่ยขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะครับเพื่อนๆพิมพ์ต้องได้มวลสารก็ต้องได้ด้วยแล้วความเก่าธรรมชาติของพระก็ต้องได้ ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยไม่เรียกว่าสมเด็จพระระฆังครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเวลาตะแคงพระขึ้นมุมเนี่ยเราจะเห็นฐานแต่ละชั้นเนี่ยคมเหมือนสันมีดนะครับเนี่ยคมเหมือนสันมีดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการหดตัวธรรมชาติครับแล้วนี่คือองค์ครูอีกหนึ่งองค์ในตำนานของสิงห์นะครับนี่คือสมเด็จพระระฆังพิมพ์ใหญ่ เป็นพิมพ์สากลนิยม ที่วงการยอมรับนะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับท่านไหนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วถ้าเชื่อแนวทางของผม ติดตามกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้ววันหลังจะนำคลิปดีๆมาให้ชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ